ก็กราบสวัสดีชาวสกายคนนะครับอยู่นะครับเอกนะวันนี้ก็กับการอัปเดตกรรมในส่วนของหน้าร้อนนี้แจก skin ฟรีจริงๆมาตั้งแต่วันที่ 8 แล้วนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจก็อย่าลืมทำกิจกรรมนะครับเพียงเล่นเกมวันละครั้งนะให้ครบ 3 วันนะครับก็จะได้ในส่วนของ skin ฟรีนะ เนี่ยครับลูอี้เอาง่ายๆก็คือ skin ที่เราเคยได้กันไปแล้วแล้วก็เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ ก็อัปเดตในส่วนของ skin โต้คลื่นหน่อยในส่วนลิกเตอร์เนี่ยเราไม่ได้รีวิวเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกให้นะ อาจจะลงภายใน2คลิปภายในวันเดียวเดี๋ยวผมทำแยกให้แล้วกัน ว่าชดเชยให้นะครับ ก็ในส่วนของวงแหวนนะครับ RPL นะวันที่ 12ถึงวันที่ 18 มิถุนายนนะก็เผื่อใครสนใจจับจ่ายใช้สอยได้นะครับก็เป็นในส่วนของเหรียญ RPL นี่แหละ ก็เอามาแลกกัน ส่วนตัวมองว่ากรอบโปรไฟล์ค่อนข้างสวยนะครับนี่นะครับ โกลเด้นนะ ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดี ในส่วนช่องของไอเทม มีอะไรแปลกใหม่ไปก็นี่ครับในส่วนของตาลเชิญ skin นักกีฬาโรงเรียนเนาะ แล้วก็มีในส่วนนี้นี่ skin ถาวรนะครับ โดมินิกลูเลอร์ ก็ ง่ายๆก็คือค่อนข้างแจ่มแมวนะใครสนใจก็จับจ่ายใช้สอยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของพกกิจกรรมเทพแห่งพูดพลายเริ่มต้น5คูปองนะเป็นในส่วนของ เทลอนาสหรือเทลอนาถเรานั่นเองนะครับก็คือใครสนใจจับจ่ายใช้สอยได้ ก็มีในส่วนของกติกานะครับก็มีบอกนะครับก็จำนวนคูปองก็ รอบที่6นี่ค่อนข้างเดือด ได้เลยนะ นะครับก็สุ่มวงแหวนก็คล้ายๆกับอิลูเมียครับนาซัตเนาะ ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน ในส่วนของเติมคูปองฟรีครบหมดนะครับก็อย่าลืมมาเติมกันได้นะถึงวันที่14นะครับก็ใกล้หมดเกตกันแล้วเนาะวันนี้วันที่2แล้วเนาะ ก็อัปเดตกันในส่วนของ skin ใหม่ Wukong ครับช่องเราก็คงจะได้รีวิวกันเพราะว่า ผมเป็น main ลิงอยู่แล้วนะก็เป็น main Wukong แล้วนะครับก็ skin ใหม่ก็เป็น skin ตอนที่ พี่แกเป็นใช้ชื่อฉีเทียนตาเซินป่ะ นะก็ แอบเสียดายหน่อยทำไมเขาไม่เอา วูคองหรือเฮงเจีย ไอ้นั่นมาซีรีส์นั้นอะซีรีส์ชุดเหลืองอะแต่เอา skin นี้มาก็โอเคนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นในเดี๋ยวเราอัปเดตกิจกรรมในส่วนของนี่นะครับ กิจกรรมหน้าร้อนเดี๋ยวเราจะต้องอัปเดตอีกนะ ส่วนของ APL 2024 นะครับ ก็ ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาดูได้นะครับ
Hydra เล่นลิกเตอร์4เป็น4
ก็มีในส่วนของกล่องนี้ครับ
ใจเย็นเนาะใจเย็นมากมากเลยครับ
ดูแข่ง RV รับแต้มแลก skin เนาะ
เทศนี้อยู่ฮะรอ late game เล่นเล่นบุกได้เก่ง
คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกัน ในส่วนหน้ากิจกรรมก็เป็นในส่วนของเชียร์นะครับผมลืมเชียร์2ทีมผมเชียร์เบคก่อน เบคกับแฟตวูป่ะ FW เนี่ยผมลืมชื่อนะ ส่วนหน้าร้านค้าก็ยังไม่บั๊กนะครับปกติเข้ามามันจะต้องบั๊กทุกครั้งเนาะ รอบนี้ไม่บั๊กก็ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อกี้เสียงพี่ซัน เสียงพี่ซันป่ะเดี๋ยวผมเข้าไปฟังใหม่
แล้วดูครับไฮด้าทำเวฟแล้วครับ
เสียง
ดูเต่าเอ็ก
เอาเอ็กเก็บครับตัวลิเดียหนักมากเลยนะลิเดีย
บินซี่ เนี่ยเสียงพี่ซันกับบินซี่นะครับที่เขาพากอยู่ใช่ใช่คร่าวๆมานี้
ใส่แล้วเกี่ยวใส่เดวิ
ในส่วนของแอนเดดเดี๋ยวเราจะรีวิวกิจกรรมแล้วก็รีวิวในส่วนของ skin ด้วยนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะ rank ผมลดมา เพราะว่าผมไปนั่งเล่นคนเดียวค่อนข้างเหนื่อยมาก ช่วงนั้นแบบป่วยนะครับ ก็ <coughs> พยายามดูแลสุขภาพแหละ คร่าวๆมานี้แล้วกันในส่วนของอัปเดตกิจกรรมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ด้วยช่วยกดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปไหมครับส่วนจะเป็นคลิปได้แต่วันนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไว้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันส่วนคลิปลิกเตอร์เดี๋ยวผมจะรีบทำให้แล้วก็รีบลงให้อีกทีนึงนะครับ เจอกันเจ้าเน่บัตเน่